สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหอยโข่งกับหอยปังให้เบิ่งครับ นี่ตอนนี้กำลังไข่อยู่ครับตัวนี้ หอยสุดนี่ที่ผมซื้อมาเบิ่งครับ นั่นหน่วยหนึ่ง ปูนส้มนั่นครับมันลงในดิน พอผมใส่บอแนวนี้ครับพี่น้อง หอยสุดนี่ผมซื้อมาแต่ปีที่แล้วได้ครับนี่เกือบครบหนึ่งปีแล้วที่ซื้อหอยนี่มา ตอนแรกผมซื้อมาผมเอามาใส่ บ่อปูนไว้ครับ ซื้อไข่มันมาฝัก ไข่ละห้าสิบบาท นี่มาใส่บ่อปูนหอยโข่งหอยปังแยกไว้ครับ บัดนี้มันละตาย ซื้อไข่ห้าสิบบาทมาตั้งแต่นำเข้าเจ้าครับ มันละตายผมก็เลยตายแล้วหอยโข่งมีอยู่ร้อยกว่าตายไปเหลือประมาณสี่สิบผมก็เลยเอามาลงไว้นี่นี่ หอยปังก็เหลืออยู่ประมาณห้าหน่วยครับจากเก้าสิบกว่าหน่วย ออกจากไข่ได้ครับตอนนั้นซื้อไข่มาแนวนี้ปีที่แล้วซื้อไข่แนวนี้มา อันนี้ไข่นี่มันออกเองครับ นี่นี่มันมันออกอยู่ซื้อนี่ก่อนหน้านี้บางสามมือก่อน เดี๋ยวผมเอามาเพาะเอาเห็นไหมครับนี่ มีมีหน่วยไข่แล้วเด้ครับนี่ออกมาเป็นตัวแล้วไหม ออกลายแล้วครับอยู่ในน้ำ อันนี้คือผมเลี้ยงที่แรกจนผมท้อครับ ผมเลยมาลองเห็ดบอไว้ให้มันมีปนดินปนหยัง เอาไปมาน่าจะเห็นผลอยู่ครับ มาเห็ดบ่อแนวนี้ สำหรับมือใหม่คือผมนี่เลี้ยงเนาะครับเนาะหัดเลี้ยงปีที่แล้ว ซื้อมาว่าแม่นสิได้ประสบความสำเร็จเบิดทุกทุกหน่วยที่ออกมาบ่แม่นครับ หน่วยมาจากสีนี่มันตายเห็นบ่ครับนี่ บ่ค่อยปังบ่ค่อยโข่งเห็นบ่ครับ นี่ผมเอามาใส่บ่อนี่ตอนหน่วยทอนี่ครับเห็นบ่ค่อยโข่งค่อยปัง มันก็ตายครับแล้วใหญ่กว่านี้ก็ตาย มีหน่วยหนึ่งหน่วยซ้ำนี่ก็ตายก่อนหน้านี่ นี่แหละแต่ว่า นี่นี่มันมันมีหน่วยหนึ่งอยู่นี่ครับนี่ มันลงนี่สองอาทิตย์แล้วครับมันอยู่ท่านี่ ผมก็เลี้ยงให้อาหาร ปลาดุกคือเขาเจ้าว่านี่ครับ ผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเพิ่นก็ให้ผมก็ให้แนวนี้แหละให้มือเว้นมือ นี่นี่นี่มันคือมาลงดินนี่ครับเห็นบ่ครับ มันว่าหมุนดินอยู่นี่อันนี้เขาก็ลงมือขึ้นนี่ครับ เพราะว่านผมมาอันบ่ทันมี นี่แหละบ่ผมก็จะประมาณนี้แหละผมก็ใส่ ผลอยู่มุมนะครับ ลองผิดลองถูกครับโดยตัวเอง เบิ่งเขาเจ้าแล้วก็มาเฮ็ดแบบเขาเจ้ามันก็บ่ได้ผล เพราะมันเป็นประสบการณ์ของเจ้าของครับพี่น้อง จังว่าปีนี้แหละผ่านมาปีหนึ่งเขาสิมีความหวังอยู่ผมเบิดหวังแล้วเด้ที่แรก เอามาเพาะผมมาเพาะเอง มันผมจะเอาลงแล้วล่ะผม ผมว่ามันอัน ออกสิเบิดแล้วเด้นี่ มันยังแต่ตัวเลี้ยงมันคือเดี๋ยวผมจะเอากลับมัน มาไว้จังซี่ละ อืมให้มันออกครับ เดี๋ยวผมเอากลับมันมาไว้ดีกว่าเพราะว่ามันมันจะเบิดแล้วปล่อยมันออกเองหรอกครับเพราะว่าซุ่มซุ่มที่ผมอยากได้นะมัน มันเริ่มออกมาแล้วอืม อืม อืม เอามาปล่อยครับพี่น้อง ไม่ให้เบิ่งครับมันกำลังไข่ ผมก็บ่เคยเห็นเลยผมก็เคยเห็นพบ สองไข่อยู่มุมนี่ที่แรกผมบ่เห็นผมมาเห็นตอนมันมันจนออกเป็นหน่วยล่ะนั่นครับเป็นจะเป็นหน่วยแนวนี้แล้วนี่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 ซุ่มบนนี่ครับนี่ มันออกก่อนผมจึงมาเห็นผมก็เลยเอาออกไปส่วนหน่อย ส่วนหนึ่งมันก็เลยได้ ได้บ่ค่อยหลายอยู่ในนี่ ผมมันออกลงบ่อใหญ่ไปแล้วนะครับ ความหวังอยู่ครับความหวังที่แรกว่ามันเบิดหวังแล้ว มือใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆซ้ำนี่ครับเอาไว้เบิ่งไข่ หอยออกไข่นะครับเนาะ